สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ Kru Aom นะครับ รณชัยตุลวงศานะครับ จะมาสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ในบทเรียนนี้นะครับ เราก็จะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เริ่มชุมชนของเรานะครับ หลังจากในก่อนหน้านี้นะครับ เราได้เรียนในหน่วยที่หนึ่งไปก็คือเรื่องของช่วงเวลาและวันสำคัญ ในปฏิทินนะครับ แล้วก็เรียนเรื่องของการเรียงลำดับนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วก็ครอบครัวใช่ไหมครับ เช่นการจะรู้จักตัวเราให้เราควรไปหามีวิธีการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราครอบครัวเราอย่างไรนะครับ ซึ่งในบทเรียนนี้เราก็จะมาต่อกันที่หน่วยที่สองนะครับ โดยจะเน้นไปที่เรื่องการอยู่ร่วมกันในชุมชนนะครับ มีอยู่ในหนังสือเรียนนะครับ หน้า หน้าหน้ายี่สิบเดี๋ยวคุณเช็คนิดหนึ่งคุณน่าจะเขียนตกไปนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในหนังสือเรียนนะครับ หน้ายี่สิบหกนะครับ หน้ายี่สิบหกนะครับ หน้ายี่สิบหกเอ่อยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับ เรื่องของการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนนะครับ ส่วนในบทเรียนนี้นะครับ ไม่มีแบบฝึกหัดนะครับ ให้เราฟังแล้วก็ตอบคำถามในใจระหว่างเรียนนะครับ หรือว่า ดูรูปภาพนี้ครับ เห็นรูปภาพอะไรนะครับ นี่มีผู้คนนะครับ มีถนน มีรถ คนกำลังทำกิจกรรมอะไรต่างๆกันมากมายนะครับ มี มีคำถามนะครับ ชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ ชื่อว่าชุมชนอะไรนะครับ อันนี้คือชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับ เราลองคิดถึงคำว่าชุมชนนะครับ ชุมชนที่เราอาศัยอยู่มีชื่อไหมครับ หรือว่ามีอะไรที่คุ้น กับนักเรียนไหมครับ อย่างเช่นว่าชุมชนสันติสุขนะครับ อันนี้ชื่อชุมชนที่ครูตั้งขึ้นมา อาจจะมีชุมชนหนึ่ง ชุมชนนี้ชื่อว่าชุมชนสันติสุขนะครับ มีการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ มีการ มาวิ่งมาออกกำลังกายมาเดินอะไรร่วมกันนะครับ ถ้าพูดถึงชุมชนนักเรียนนึกถึงอะไรครับ นึกถึงหมู่บ้านใช่ไหมผู้คนที่อาศัยอยู่ร่วมกันใช่ไหมหมู่บ้านนะครับ จะหลายหมู่บ้านมารวมอยู่ใกล้ชิดมีวิถีชีวิตมีการทำมาหากินอะไรคล้ายๆกันมีพูดเหมือนกันก็รวมกันหลายหมู่บ้านรวมกันเป็นชุมชนได้นะครับเราเรียกว่าชุมชน ชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่เป็นอย่างไรไหนลองตอบ ออกมานะครับ หรือว่าจะพูดในใจคิดในใจก็ได้ครับลองฝึกคิดนะครับชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่เป็นอย่างไรนะครับ อ่านี่ตัวอย่างเป็นชุมชนที่เจริญแล้วเพราะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับอ่าดูอย่างชุมชนนี้เป็นชุมชนที่เจริญแล้วนะครับมีถนนมีรถยนต์มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับมีไฟฟ้ามีตึกมีอ่าสถานที่สาธารณะสำหรับออกกำลังกายนะเป็นชุมชนที่เจริญแล้วนะครับมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมายนะครับ นักเรียนคิดว่าชุมชนมีความสำคัญหรือไม่อย่างไรครับ มีไหมครับ อ่ามีนะครับมีความสำคัญเพราะเป็นที่ให้ทุกคนมาอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับทำให้เกิดการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ มีความสำคัญอย่างมากนะครับต่อการใช้ชีวิตนะครับชุมชน ต่อมานะครับนี่เห็นภาพนี้ไหมครับ นี่ชุมชนนี้ก็มีความเจริญมากขึ้นมีการพัฒนาอะไรต่างๆนะครับ มีความแออัดมากขึ้นแต่จัดสรรอย่างเป็นระบบระเบียบเห็นโดรนไหมครับโดรนนี้มีโดรนทันสมัยมากขึ้นนะครับ มีการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะครับ ชุมชนครูสรุปว่าชุมชนหมายถึงหมู่บะหมู่ชนกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ร่วมกัน เป็นสังคมเล็กและอาศัยอยู่บริเวณเดียวกันมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับผลประโยชน์ก็คือการทำมาหากินมีการแบ่งปันสิ่งของต่างๆร่วมกันมีการพูดภาษาเดียวกันมีการ สวมชุด แต่งกายต่างๆเหมือนกันคล้ายกันนะครับมีวัฒนธรรมของชุมชนนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ครับปัจจัยใดบ้างที่ทำให้เกิดการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนนะครับ การเกิดชุมชนมีปัจจัยนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับนี่ เช่นวัฒนธรรมในการแต่งกายมีวัฒนธรรมที่เหมือนกันมีการแต่งกายที่เหมือนกันนะครับใช้ภาษาเดียวกันอย่างเราคนอีสานอาจจะมีภาษาเขมรบ้างภาษา ภาษาลาวหรือภาษาอีสานนะครับภาษาโคราชนะครับก็อยู่เป็นชุมชนชุมชนนะครับมีการใช้ภาษาเหมือนกันนะครับ เช่นคนอีสานก็จะพูดภาษาอีสานนะครับ คนอีสานมีการประกอบอาชีพทำนาเป็นส่วนใหญ่นะครับววิธีการดำเนินชีวิตคล้ายกันนะครับนี่วิธีการดำเนินชีวิตก็ทำนาก็มีเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เป็นวัวเป็นควายแล้วที่ไถเป็น ก็จะมีรถไถนะครับก็จะปรับเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับตาม ตามกระแสของสังคมนั้นๆนะผมก็มีความคล้ายคลึงกันแล้วก็ตามกันไปนะครับ ความเชื่อเหมือนกันมีการมีความเชื่อมีการนับถือศาสนาพุทธนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่คล้ายคลึงกันก็รวมกันเป็นชุมชนนะครับ มีการละเล่นต่างๆเห็นไหมครับเนี่ยมีวิถีชีวิตคล้ายๆกัน นะครับก็จะเข้าใจกันนะครับคนชุมชน ต่อมานะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชน วิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้นต่อตนเองและชุมชนเป็นแผนภาพความคิด อันนี้ฝึกวิเคราะห์เป็นแผนภาพความคิดนะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนนะครับ ก็คือการใช้ภาษาเดียวกัน อย่างเช่น ผลที่เกิดขึ้น โอเค อันนี้ปัจจัยภาษาเดียวกัน ผลที่เกิดขึ้นก็คือ เกิดขึ้นกับตัวตัวเราเองก็คือการใช้ภาษาเดียวกันง่ายต่อการติดต่อสื่อสารภายในชุมชนใช่ไหมครับ เกิดผลดีต่อเราในการง่ายต่อการติดต่อสื่อสารในชุมชน ต่อชุมชนเป็นเอกลักษณ์ของผู้คนในชุมชนนะครับ การใช้ภาษาเดียวกันก็เป็นเอกลักษณ์ของคนในชุมชนนะครับ อย่างบ้านเราเป็นภาษา นางรองโคราชนางรองนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนของเรานะครับ ต่อมานะครับ แผนภาพความคิดประโยชน์ของการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชน นะครับ ประโยชน์มีอะไรบ้าง เกิดการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ เกิดการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความมีน้ำใจของผู้คนในชุมชนนะครับ เกิดความสามัคคีกันภายในชุมชน เกิดการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันภายในชุมชนเห็นไหมครับ อันนี้ เมื่อก่อนเราก็จะมีแบบนี้นะครับ ปลูกข้าวเขาเรียกว่าลงแขกช่วยเหลือซึ่งกันและกันคนละครั้งนะครับ เมื่อถึงนา คนนี้ก็ไปช่วย มาถึงนาคนนี้สุกพอแล้วเราก็ไปช่วย อันนี้มีการช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันภายในชุมชนนะครับ ทุกวันนี้ก็มีน้อยแล้วนะครับ เพราะว่าชุมชนมันเริ่ม มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ การติดต่อสื่อสารข้อมูลต่างๆ เริ่มเทคโนโลยีเข้ามานะครับ ทำให้ชุมชนเริ่มที่จะ มีหลายอย่างนะครับที่ เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ก็มีหลายอย่างที่ยังคงอยู่ยังคงเหมือนเดิมนะครับ อย่างภาษาการแต่งกายอะไรนี้ยังเห็นอยู่นะครับ แต่หลายอย่างอย่างเช่นการเกี่ยวข้าวลงแขกแบบนี้ก็เริ่ม หายลงไปแล้วนะครับ นี่ก็คือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันความสามัคคีกันในชุมชนนะครับ อ่าอันนี้ถามนะครับ นักเรียนจะช่วยรักษาชุมชนของตนเองให้น่าอยู่ได้อย่างไร นะครับ อันนี้ครูมีแนวคำตอบให้นะครับ ช่วยรักษาความสะอาด ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำหรือริมถนนนะครับ และอื่นๆอีกเยอะนะนักเรียนลองอ่าลองตอบออกมานะครับ หรือว่าตอบในใจก็ได้ครับ ที่จะช่วยชุมชนของเราให้น่าอยู่นะครับ ช่วยเหลือเก็บขยะทิ้งขยะนะครับ มีอะไรอีกครับ อืม การฝึกใช้ภาษาของเราในชุมชนนะครับ การละเล่นต่างๆที่ เคย เล่นกันมาในชุมชนนะครับ ก็ ลอง สอบถามพ่อแม่ดูนะครับแล้วลองนำมาเล่นดูนะครับ เพื่อจะรักษาภาพเอกลักษณ์ของชุมชนของเราเอาไว้นะครับ อ่ะนะครับครูก็สรุปแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่มีแบบฝึกหัดนะครับแค่ให้เราทำความเข้าใจนะครับให้เรารู้จักว่าเอ๊ะชุมชนมันคืออะไรอ๋อชุมชนก็คือการอาศัยอยู่ของคนกลุ่มหนึ่งร่วมกันนะครับมีภาษาเดียวกันมีวิถีชีวิตคล้ายกันนะครับมีการแต่งกายนะครับวิถีชีวิตก็คืออย่างเช่น การ เกี่ยวข้าวลงแขกนะครับเหมือนกัน มีการประกอบอาชีพที่ คล้ายๆกันนะครับไม่แตกต่างกันบ้างนะครับ สรุปก็คือชุมชนเป็นที่คนอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มภายในชุมชนประกอบด้วยคนที่มีที่มาจากหลากหลายครอบครัวนะครับผู้คนเหล่านี้มีการดำเนินชีวิตความเชื่อมีความเชื่อภาษาและวัฒนธรรมที่คล้ายกันนะครับก็รวมกันเป็นชุมชนนะครับสังเกตว่า เราก็จะ เราสามารถที่ประเมินที่คนที่เราไม่รู้จักว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่มาจากแถว ภาคไหนส่วนไหนใช่ไหมครับเพราะว่าจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละชุมชนของแต่ละภาคอยู่นะครับ นั้น นี่ก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่าชุมชนนะครับก็คือ คนที่มีความหลากหลายมีแต่มีภาษามีความเชื่อมีวัฒนธรรมมีวิถีชีวิตมีการแต่งกายที่คล้ายกันรวมกัน เป็นชุมชนหลายๆหมู่บ้าน ก็รวมกันเป็นชุมชนหลายๆครอบครัวก็รวมกันเป็นชุมชนนะครับอาจจะมีเล็กมีใหญ่เป็นชุมชนแบบชนบทหรือว่าเป็นชุมชนเมืองที่เจริญแล้วก็มีนะครับ นี่เรา ในบทเรียนนี้เราก็ทำความรู้จักกับชุมชนนะครับ ไม่มีงานแบบฝึกหัดนะครับก็ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์มาสอบถามได้ที่ไลน์กลุ่มนะครับส่วนในบทเรียนนี้ครูก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมวิดีโอก่อนใคร และกดถูกใจด้วยนะครับ